สวัสดีครับ ตอนนี้ที่อเมริกานะครับมันมีข่าวการเสียชีวิตข่าวหนึ่งที่น่าตกใจมาก เพราะว่ามันดันไปคล้ายกับฉากฉากหนึ่งในหนังเรื่อง Final Destination Bloodline ครับ มันเป็นฉากที่มีตัวละครที่เขามีโลหะในร่างกายเนี่ยเข้าใกล้เครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ในขณะที่มันกำลังทำงานอยู่ แล้วด้านหลังของเขาเนี่ยมันดันมีรถเข็นคนไข้ซึ่งเป็นโลหะนะครับทำให้ทั้งสองเนี่ยถูกดูดไปอัดก๊อปปี้เข้ากับเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ จนเสียชีวิตครับ แล้วข่าวข่าวนี้ที่วันนี้ผมจะเล่าเนี่ยนะฮะมันคล้ายแบบนั้นเลยก็คือมีคุณลุงคนหนึ่งอายุ หกสิบเอ็ด ปีนะครับไปเข้าใกล้เครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ในขณะที่มันกำลังทำงานอยู่ แล้วลุงเนี่ยเขามีโซ่ขนาดใหญ่คล้องคอเขาไว้นะครับทำให้ตัวเขาเนี่ยโดนดึงเข้าเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ แล้วก็โซ่รัดคอ สุดท้ายนะครับไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล วันนี้นะครับผมก็เลยอยากจะหยิบยกเรื่องราวเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยมันคืออะไร มันแตกต่างจาก ซี ที Scan X-ray Ultrasound Mammogram อย่างไรบ้าง รวมทั้งโลหะประเภทไหนบ้างที่มีความจำเป็นจะต้องระมัดระวังเวลาที่เราจะทำ เอ็ม อาร์ ไอ นะครับ เหล็กดัดฟันอันตรายไหม ไหมที่เราร้อยที่หน้าล่ะอันตรายหรือเปล่านะครับ เครื่องช่วยฟัง สเตนต์ลิ้นหัวใจเทียมมีปัญหาไหมนะครับ เครื่องเพซเมเกอร์ต่างๆ นาฬิกาแหวนอะไรพวกนี้อันตรายไหม เดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังทั้งหมดเลยนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนีธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ เรื่องราวเรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นที่ตกใจกันมากนะครับ เพราะว่ามันเหมือนในหนังเลย แล้วก็ไม่มีใครอยากจะให้เกิดนะครับ โดยเรื่องราวเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับ มีสามีภรรยาคู่หนึ่งนะครับ ตัวภรรยาเนี่ยชื่อเอเดรียนแมคคาลิสเตอร์ เขาเนี่ยต้องไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ ข้อเข่านะครับ แล้วก็ไปที่นิวยอร์กนะครับ มันเป็นบริษัทที่เขาเปิดให้ทำ เอ็ม อาร์ ไอ นะครับ เป็น เอ็ม อาร์ ไอ ชนิดพิเศษที่เราเรียกว่า Open เอ็ม อาร์ ไอ นะครับ มันต่างกับ เอ็ม อาร์ ไอ ธรรมดายังไง เอ็ม อาร์ ไอ ธรรมดาก็คือลักษณะมันจะเหมือนเป็นวงแหวนโดนัทที่เราจะต้องเข้าไปข้างในนะครับ แล้วมันแคบทำให้คนที่กลัวที่แคบเนี่ยอาจจะทำไม่ได้ เนื่องจากว่ามันจะต้องนอนอยู่ในนั้นเนี่ยค่อนข้างนานบางทีเป็นชั่วโมงเลยนะครับ เขาก็เลยมีการคิดว่าเออถ้าทำให้มันเปิดด้านข้างให้มันโล่งๆไว้ล่ะ จะได้ลดความกลัวที่แคบนะครับ บริษัทนี้เขาก็เลยมีการเปิดทำชนิดเนี่ย Open เอ็ม อาร์ ไอ นะครับ เป็นบริษัทชื่อ Nassau นะครับ อยู่ที่นิวยอร์กนะครับ แล้วตอนไปทำเนี่ยก็ต้องบอกอย่างนี้ครับ คือเขาไปทั้งสามีภรรยานะครับ เรื่องราวเนี่ยมีอยู่สองอย่างที่มันไม่ตรงกันเลยนะครับ เรื่องราวแรกมาจากตัวภรรยานะครับ ซึ่งภรรยาบอกว่าในขณะที่เขาทำ เอ็ม อาร์ ไอ เสร็จแล้ว เจ้าหน้าที่เนี่ยเรียกสามีของเธอก็คือคุณคีธแมคคาลิสเตอร์เนี่ยให้เข้ามาเพื่อที่จะอุ้มเธอออกจากตัวเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ แต่ขณะนั้นนะเครื่องมันยังทำงานอยู่ครับ คุณคีธเนี่ยเปิดเข้ามาในห้องก็เลยโดนดูดเข้ามานะครับ แต่ ถ้าฟังจากมุมมองของผู้ที่ควบคุมเครื่องนะครับ เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็บอกว่าขณะนั้นเนี่ย ตัวคุณเอเดรียนอยู่ๆก็ร้องอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ทำให้สามีคุณคีธเนี่ยนะครับเขาก็ตกใจนะครับรีบวิ่งเข้ามาในห้อง แล้วก็ทั้งๆที่นักเทคนิคที่คุมเครื่องเนี่ยเตือนแล้วว่าอย่าเข้ามานะเพราะว่าขณะนี้เครื่องกำลังกำลังทำงานอยู่คุณคีธก็ไม่ฟังครับเปิดประตูแล้วก็เข้ามาเลยนะฮะแล้วทีนี้โชคร้ายครับเพราะว่าที่คอของคุณคีธเนี่ยมันมีโซ่ขนาดใหญ่มากนะครับหนักเก้ากิโลกรัมซึ่งมันเอาไว้เล่นเวทครับถ้าใครเป็นสายเล่นเวทเนี่ยจะเคยเห็นบางคลิปวิดีโอของพวกที่เขาเล่นเวทจะมีโซ่เหล็กเนี่ยมาคล้องคอหรือบางทีเอามาคล้องที่ตัวบาร์เบลนะครับหรือที่อื่นเพื่อที่จะทำให้น้ำหนักมันเพิ่มขึ้นนะครับแล้วไอ้โซ่ตัวเนี้ยนะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคล้องมาทำไมแต่เท่าที่ผมไปตามอ่านมาตามเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยตัวภรรยาได้บอกไว้ว่าโซ่อันเนี้ยสามีเขาใส่เป็นประจำอยู่แล้วใส่ไว้เท่ๆใส่ไว้เพื่อที่จะโชว์ว่าตัวเองแข็งแรงแล้วก็เวลาไปเจอคนที่เจอคนที่ไม่รู้จักอย่างเงี้ยเขาก็จะมีอะไรคุยบอกนี่เห็นไหมโซ่มันเท่ผมใหญ่จังเลยมันดูมันดูแมนมาก แต่วันนี้ครับกลับเป็นเรื่องโชคร้ายของเขาที่เขาวิ่งเข้ามาในห้อง เอ็ม อาร์ ไอ ในขณะที่มันกำลังทำงาน เขาเนี่ยเลยโดนเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ดูดนะครับโซ่เนี่ยกระชากคอของเขาเนี่ย ไปอัดก๊อปปี้กับเครื่องทำให้คอของเขาหักในขณะนั้นเลยนะฮะแล้วที่น่าสยดสยองไปมากกว่านั้นก็คือ คุณเอเดรียนเนี่ยเล่าว่าขณะนั้น ทุกคนพยายามจะช่วยปิดเครื่องช่วยเอาคุณคีธออกมานะครับแต่ว่ามันไม่ไหวแล้วคุณคีธเนี่ยก็ได้โบกมือลา goodbye แล้วก็แน่นิ่งไปเลยครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการโทรตามหน่วยรถฉุกเฉินนะครับมารับไปที่โรงพยาบาลแต่ก็ ไม่มีปาฏิหาริย์ครับวันรุ่งขึ้นเนี่ย คุณคีธก็เสียชีวิตครับ นะเรื่องราวตอนนี้กำลังมีการสอบสวนกันอยู่ว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่มันเป็นเรื่องราวอย่างที่ภรรยาเล่าหรือมันเป็นเรื่องราวอย่างที่ นักเทคนิคที่คุมเครื่องเนี่ยเป็นคนเล่านะครับอย่างไรก็ตามนะครับต้องบอกว่ามาตรฐานจริงๆเนี่ยคือถ้าเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ทำงานอยู่เนี่ยเราจะห้ามเข้ามาในห้อง เอ็ม อาร์ ไอ โดยเด็ดขาดเลยนะครับยกเว้นเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเท่านั้นซึ่งทุกคนจะรู้ว่าจะต้องเอาโลหะทุกอย่างออกจากร่างกายไปวางไว้ที่อื่นไม่ฉะนั้นเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายได้เพราะโลหะพวกนี้เนี่ยมันจะลอย ลอยไปติดเครื่องเลยเครื่องมันจะดูดเหมือนคุณมีแม่เหล็กขนาดใหญ่อะดูดมาติดอย่างเงี้ยนะครับแบบนั้นเลยดังนั้นก็จะต้องมีความระมัดระวังสูงมากแล้วห้องมันก็จะปิดตลอดเวลา แต่คุณคีธก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเข้าไปในนั้นได้ยังไงโดยทั่วไปถ้าเราทำตามมาตรฐานจริงๆเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยบอกแน่ๆอยู่แล้วว่าเครื่องทำงานอยู่ยังเข้ามาไม่ได้นะครับอันนี้ต้องชัวร์แล้วแหละนะครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นต้องรอการสืบสวนสอบสวนต่อไปนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าว่าเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยมันมีความเป็นมาอย่างไร มันแตกต่างจากวิธีในการตรวจอื่นๆยังไงนะครับ ต้องบอกอีกครับว่าสมัยก่อนเราเริ่มจากเอ็กซเรย์ครับ คนเราต้องการจะตรวจภายในร่างกายโดยที่ไม่ต้องผ่าเข้าไปดู ก็เลยถือกำเนิดเครื่องเอ็กซเรย์ที่สามารถมองทะลุร่างกายได้ โดยมันเป็นการใช้รังสีนะครับ รังสี X นี่แหละ ยิงไปที่ตัวของเราเพื่อจะดูว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง แต่ความละเอียดของมันก็จะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ มันคล้ายๆกับผมจะเอาการเอามือมาอย่างเงี้ย แล้วเอาไฟฉายฉายมือเพื่อที่จะให้เกิดเงาบนกำแพงนะครับ สมมุติว่ามือผมมีอะไรสักอย่างผิดปกติ ผมก็จะดูที่เงาของกำแพงว่า เฮ้ย เงามันผิดปกติอะไรนะ แล้วเราก็เดาว่ามือมันเป็นอะไรนะครับ เอ็กซเรย์มันก็เลยเหมือนเป็นการเดาจากเงาว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ในร่างกาย ซึ่งมันก็ไม่ค่อยละเอียดขนาดนั้น แต่มันก็ดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะครับ ทีนี้ต่อมาเนี่ยมันก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ย แค่นี้อาจจะไม่พอละ ต้องมีการพัฒนาให้มันเห็นมากกว่านั้น ก็คือถือกำเนิดเครื่อง ซี ที scan หรือ Computed Tomography ขึ้นมานะครับ เครื่องนี้เนี่ยนะฮะ มันก็เป็นการใช้เอ็กซเรย์แต่เป็นความเข้มข้นสูง แล้วจากทุกทิศทุกทางเพื่อที่จะสร้างภาพ สาม มิติขึ้นมานะครับ สองอย่างนี้ก็เป็นการพัฒนาในวงการการแพทย์ แต่ปัญหาของมันก็คือไอ้สองอย่างนี้เนี่ยมันเป็นรังสีครับ ทำให้บางคนเนี่ยไม่อยากจะไปได้มัน ก็เลยมีการคิดวิธีอื่นๆขึ้นมานะครับ ซึ่งก็เอ็กซเรย์กับแมมโมแกรมเนี่ยก็เป็นวิธีเดียวกันนะ แต่มันมีอีกวิธีหนึ่งก็คืออัลตราซาวด์นะครับ อัลตราซาวด์เนี่ยจะไม่มีรังสี แต่มันจะใช้คลื่นเสียงในการยิงเข้าไปในร่างกาย เพื่อที่จะให้มันตกกระทบกับบริเวณต่างๆนะครับ แล้วก็วัดว่าอ๋อภาพมันเป็นแบบนี้ แต่อัลตราซาวด์ก็จะมีข้อจำกัดของมันเหมือนกันนะครับ คือมันไม่สามารถมองเห็นบางอย่างได้ เช่นกระดูกนะครับ แล้วก็ตรงไหนที่มันมีลมอยู่ในร่างกาย เช่น ถ้าเกิดว่าเราทำอัลตราซาวด์ท้อง แล้วเรามีแก๊สอยู่ในลำไส้เต็มไปหมดเลยเนี่ย มันจะทำให้เรามองไม่ค่อยเห็นภาพอะไรนะครับ เพราะแก๊สพวกนี้เสียงจากอัลตราซาวด์มันจะผ่านทะลุไม่ได้นะครับ ทำให้มองไม่เห็นอะไรที่อยู่ข้างหลังนะครับ มันก็เลยเป็นข้อจำกัด สุดท้ายก็เลยถือกำเนิดเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ขึ้นมานะครับ ซึ่งมันย่อมาจากคำว่า Magnetic Resonance Imaging นะครับ มันเป็นการหลักการของมันก็คือมันจะใช้แม่เหล็กเนี่ยที่มีความแรงสูงมากๆนะเข้าไปที่ร่างกายเราเพื่อให้เห็นภาพนะครับ โดยความแรงของแม่เหล็กที่ใช้เนี่ยจะใช้หน่วยเป็นหน่วยเทสลาครับ แน่นอนครับ เอามาจากนามสกุลของคุณนิโคลาเทสลานั่นเองนะครับ ผู้ยิ่งใหญ่ทางด้านฟิสิกส์นะฮะ แล้วหลักการของมันคืออย่างนี้ครับ ในตัวคนเราเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยน้ำประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวเลข เจ็ดสิบ เนี่ยอาจจะบวกลบแล้วแต่เพศและวัยนะครับ แต่ว่าเอาคร่าวๆสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเป็นส่วนประกอบส่วนใหญ่ของร่างกายเลยนะครับ แล้วในน้ำเนี่ยน้ำมีโมเลกุลไฮโดรเจนนะครับ เอช ทู โอ ไฮโดรเจน แล้วก็ออกซิเจน แต่ตัวที่เครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยมันจะมุ่งเป้าไปก็คือตัวไฮโดรเจนครับ ไฮโดรเจนเนี่ยลักษณะของมันเวลาอยู่ในร่างกายจะเหมือนกับแม่เหล็ก มีขั้วเหนือกับขั้วใต้ สมมุติว่าปากกาแท่งนี้เป็นไฮโดรเจนมามีขั้วเหนือขั้วใต้ ถ้าเรา ยิงแรงแม่เหล็กเข้าไปในนี้นะครับ จากปกติที่โมเลกุลมันอาจจะมั่วๆหมุนไปหมุนมานะครับ มันก็จะหันไปทางเดียวกันหมดเลยแบบนี้นะครับ ตรงๆแบบนี้ แล้วพอเราให้สนามแม่เหล็กให้มันเป็นตรงๆแบบนี้ เราก็จะยิง คลื่นวิทยุหรือ radio frequency เข้าไป ให้มันสั่นพ้องกับตัวไฮโดรเจนอะตอมแบบนั้น แล้วมันจะทำให้ไฮโดรเจนอะตอมตัวนี้ มีการเปลี่ยนนะครับทิศทาง สมมุติเป็นแบบนี้นะครับ พอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บเราก็จะหยุด คลื่นวิทยุเอาออก หลังจากเอาออกปุ๊บมันก็จะเด้งกลับมาเหมือนเดิมนะครับ เด้งนิดนึง ตอนที่มันเด้งกลับมาเนี่ยมันจะปล่อยพลังงานออกมาทำให้เครื่องเนี่ยเอาไปตรวจจับได้ พอตรวจจับออกมาก็จะมีการคำนวณทางคณิตศาสตร์ที่เรียกว่า Fourier transformation ซึ่งถ้าใครเป็นสายวิศวะคงจะรู้จักคำว่า Fourier transformation ว่าเอาไว้ทำอะไรนะครับ มันมีในอุตสาหกรรมเครื่องเสียง อุตสาหกรรมดนตรี แล้วก็ เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เขาใช้กันนะครับ อ่ะ นี่ก็คือเป็น เอ็ม อาร์ ไอ มันทำให้เกิดภาพขึ้นมานะครับ อ่า เนี่ยคือเกิดภาพขึ้นมา แล้ว ถามว่า เออ แล้วอันเนี้ยมัน มันดีกว่าอย่างอื่นยังไง ต้องบอกว่าภาพจาก เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยมันค่อนข้างที่จะชัดมากนะครับ ชัดมากกว่า ซี ที scan ซะอีกนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือ กว่ามันจะได้ภาพหนึ่งเนี่ยมันใช้เวลานานมาก บางทีใช้เวลาเป็นชั่วโมงอะ แล้วอย่างที่บอกครับ มันจะเป็นท่ออันนึงให้คนเข้าไปข้างในแล้วมันแคบๆนะครับ แคบๆ แล้วเสียงดังด้วยเหมือนมีคนเอาค้อนมาทุบปุ้งปังปุ้งปังอยู่ตรงหูเราเนี่ยนะครับ ทำให้บางคนเนี่ยนอกจากแคบแล้วยังมีเสียงปุ้งปังก็จะเกิดความกลัวแล้วทำไม่ได้นะครับ ดังนั้น เอ็ม อาร์ ไอ ถึงแม้ว่ามันจะชัดนะครับ แต่มันก็ช้า แล้วมันก็ทำให้หลายคนกลัว ถึงแม้ว่าจะมีการทำแบบ Open เอ็ม อาร์ ไอ แล้ว แต่ว่าบางทีมันก็ยังไม่ได้แก้ปัญหาทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ก็คงจะต้องรอเผื่อในอนาคตจะมีการพัฒนาอะไรเพิ่มมากขึ้นมากกว่าตอนนี้อีกนะครับ ทีนี้ถ้าเรามีความรู้จักกับเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ แล้วเนี่ย ต่อมาก็คือเราต้องระวังโลหะหลายๆชนิดนะครับ ยิ่งใช้แรงแม่เหล็กเยอะเนี่ยโลหะก็ยิ่งเกิดความอันตรายมากขึ้นนะครับ ทีนี้ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า ความเข้มของแม่เหล็กที่เราใช้เนี่ยสำหรับ เอ็ม อาร์ ไอ ทั่วๆไปจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สาม เทสลา นะครับ เดี๋ยวนี้ สาม เทสลา เนี่ยคือเป็นมาตรฐานเพราะว่ามันทำให้ภาพชัด แต่มันก็จะมีบางกรณีครับที่ทำมากกว่า สาม เทสลา นะครับ เช่นไปถึง เจ็ด เทสลา พวกนี้เนี่ยก็จะมีในงานวิจัยต่างๆ เพราะว่ายิ่งเทสลาสูงภาพจะยิ่งชัด นะครับ แล้วเวลาที่เขาทำเนี่ยก็จะเร็วขึ้นนะครับ แต่ว่าภาพมันก็จะดีขึ้นถ้าเกิดเราใช้เทสลาสูงๆนะครับ ทีนี้เทสลาสูงเนี่ยแน่นอนครับว่า มันก็มีปัญหากับพวกโลหะเยอะกว่าปกติเยอะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดให้ฟังว่าปัญหามันคืออะไรกันแน่ แล้วเทสลาสูงเนี่ย ในเมื่อมันมีปัญหามันมีไว้ทำไม เออ นะครับ ถึงแม้ภาพมันจะชัด ถามว่ามันมันต้องชัดขนาดนั้นเลยเหรอ ถึงจะมีประโยชน์ เปล่าครับ ไม่งั้นเราคงไม่ใช้อยู่แค่ หนึ่งจุดห้า ถึง สาม เทสลาหรอก แต่มันจะมีบางกรณีครับ เช่น ถ้าเราต้องการสแกนสมองด้วยความละเอียดสูงมากๆ เช่น เราทำสิ่งที่เรียกว่า functional เอ็ม อาร์ ไอ นะครับ functional เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยเป็นการดูว่าสมองส่วนไหนกำลังทำงานอยู่ ซึ่งอันเนี้ยจะต้องใช้ความละเอียดสูงมากๆนะครับ ในการดูว่าส่วนไหนของสมองทำงานเป็นอย่างไรนะครับ เช่นถ้าเราต้องการไปดูว่าในขณะที่พระทิเบตนั่งสมาธิเกิดอะไรขึ้นในสมอง อ่า เราก็ต้องใช้ functional เอ็ม อาร์ ไอ ซึ่งพวกนี้ต้องใช้เทสลาสูงมากๆ เช่น ห้าถึงเจ็ด อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งซึ่งมีการใช้ บ่อยมากขึ้นในตอนนี้คือ เอ็ม อาร์ spectroscopy นะครับ เอ็ม อาร์ spectroscopy นะครับ ตัวนี้คืออะไรนะครับ มันจะใช้ เอ็ม อาร์ ไอ ในการดูโมเลกุลตัวอื่นๆในสมองของเรานะครับ มันจะบอกได้เลยว่าตรงบริเวณนี้ของสมองเรามีโมเลกุลบางอย่างที่มันมีปริมาณแตกต่างกันกว่า กว่าบริเวณรอบข้างนะครับ เช่น ตรวจดูแลคเตต ตรวจดูโคลีน ตรวจดูกาบานะครับ หรืออื่นๆเยอะแยะไปหมด ทำไปทำไม อย่างนี้ครับ มันอาจจะใช้บอกได้ว่าบริเวณนี้ของสมองเนี่ย เออมันมีจุดอยู่จุดหนึ่งนะครับ และจุดเนี้ยสารข้างในมันแตกต่างจากจุดอื่น แล้วอาจจะบอกได้เลยว่าไอเนี้ยเป็นมะเร็ง หรืออาจจะไม่ใช่มะเร็ง เออ มันบอกได้ขนาดนั้นเลยนะครับ ทำให้ มันดีขึ้น เพราะว่า หลายๆคนก็คงไม่อยากอยู่ๆไปโดนเจาะสมองเพื่อไปตรวจว่าข้างในมันเป็นอะไรกันแน่ใช่ไหมครับ เอ็ม อาร์ Spec เนี่ยก็เป็นอีกวิธีหนึ่งซึ่งเขาใช้ในการตรวจว่าข้างในมันมีปัญหาอะไรกันแน่ แต่มันต้องต้องใช้เทสลาที่สูงมากครับนะ เทสลาที่สูงยังมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือในกรณีคนที่เขาเป็นเด็กนะครับ อยู่ในเครื่องได้ไม่นานก็จะรีบๆทำก็จะใช้เทสลาสูงก็ได้ หรือบางกรณีที่ทำไม่ได้จริงๆเนี่ยเราก็จะมีการให้ยาให้เขานอนหลับ หรือถ้าเป็นในเด็กเนี่ยบางทีเราต้องนั้นมากๆจริงๆเนี่ยเราก็จะทำการ ฉีดยาให้น้องเขาเนี่ยสลบแล้วก็ใส่ท่อช่วยหายใจนะครับ ต่อกับเครื่องช่วยหายใจข้างนอก แล้วก็ทำ เอ็ม อาร์ ไอ ได้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของ เอ็ม อาร์ ไอ ทีนี้เรื่องราวของโลหะบ้าง เออ มันมีอะไรที่ต้องรู้บ้างนะครับ บอกเลยครับว่า พวกโลหะที่มากับแหวนนาฬิกานะครับ ยกทรงที่มีตะขออย่างเงี้ยนะครับ ต้องเอาออกให้หมดครับ ต่างหูนะครับ คนที่มีการเจาะนะครับ ตามร่างกายไม่ว่าจะเป็นเจาะคิ้ว เจาะจมูก เจาะนม เจาะที่ไหนก็แล้วแต่ เจาะสะดือเนี่ยต้องเอาออกให้หมด เพราะว่าพวกนี้ถ้ามันเข้าใกล้เครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ นะครับ มันจะโดน ดึงกระชาก แล้วคุณคิดดูถ้าคุณมีนี้อยู่ที่หูโดนกระชากหูหลุดเลยนะครับ ก็นั่นแหละครับ ต้องถอดออกให้หมดนะฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้าใครที่เคยประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันมีโลหะอยู่ในลูกตาห้ามทำ เอ็ม อาร์ ไอ เด็ดขาด เพราะอะไรรู้ไหมฮะ ถ้าคุณมีโลหะอยู่ในในลูกตาปุ๊บทำ เอ็ม อาร์ ไอ มันดึงออกมาจากลูกตา ตาบอดเลยครับ ตาฉีกเลยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะมีคำถามถามเลยว่าคุณเนี่ยเคยประสบอุบัติเหตุทางถนนทางรถยนต์หรืออะไรไหมที่เกี่ยวข้องกับตา เช่นบางคนเป็นช่างออกเหล็กแล้วเหล็กมันกระเด็นเข้าตาอย่างเงี้ย แล้วเอาออกไม่ได้อย่างเงี้ย อันนั้นก็ห้ามทำ เอ็ม อาร์ ไอ แน่ๆนะครับ คำถามอีกอันหนึ่งก็คือคุณมีโลหะอะไรอยู่ในร่างกายไหมนะครับ ถ้านอกเหนือจากพวกที่ใส่แหวนนาฬิกาสร้อยต่างๆพวกนี้ ซึ่งพวกนั้นต้องเอาออกแน่ๆอยู่แล้ว แต่โลหะต่างๆที่อยู่ในร่างกาย แล้วต้องบอกว่าไม่เป็นปัญหานะครับ ก็คือ เหล็กดัดฟันไม่มีปัญหานะครับ คนที่มีวัสดุอุดฟันสมัยก่อนที่เป็นอมัลกัมเนี่ยก็ไม่มีปัญหาเหมือนกัน มันไม่เสียนะครับ คนที่ทำการร้อยไหมก็ไม่มีปัญหานะครับ อ่า แล้วก็ไอ้อย่างอื่นๆ เช่น พวกที่เขามีการดามกระดูกมีเหล็กอยู่ข้างในเนี่ย ไอ้เหล็กเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับ มันไม่ได้ก่อปัญหา มันไม่ได้อยู่ๆหลุดลอยออกมาจากร่างกายเรานะครับ แต่ว่ามันอาจจะเกิดความร้อนขึ้นได้บ้าง ครับ บ้างของมันเนี่ยคือไม่ได้อันตรายจนกระทั่งเกิดปัญหานะครับ สามารถทำ เอ็ม อาร์ ไอ ได้นะครับ แต่ แต่ ของพวกนี้เนี่ย มันก็จะต้องทำ เอ็ม อาร์ ไอ ได้โดยใช้ความเข้มของสนามแม่เหล็กไม่สูงก็คือไม่เกิน สาม เทสลา เพราะถ้าเกินเกินนั้นเนี่ยบางทีอาจจะเกิดปัญหาขึ้นมา อาจจะเฉยๆนะครับ ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นต้องดูเป็นรายๆไปนะครับ นอกเหนือจากนี้โลหะที่อยู่ในร่างกายก็ยกตัวอย่างเช่น ลิ้นหัวใจเทียมที่เป็นโลหะ ถ้าเป็นลิ้นรุ่นใหม่เนี่ยไม่มีปัญหานะครับ ลิ้นรุ่นเก่าเนี่ยมีปัญหา แต่ลิ้นรุ่นเก่าที่ผมว่านี่คือ โอ้รุ่นพระเจ้าหาว่าเก่าเก่ามากๆเลยนะครับ รุ่นพวกรุ่นแรกๆเนี่ยที่เขาเรียกว่าเป็น อ่า เป็นเหมือนเป็นลูกกรงแล้วมีลูกบอลนะครับ อ่า เป็น cage and ball valve นะครับ พวกนี้ พวกนี้ก็คือใช้ เอ็ม อาร์ ไอ ไม่ได้ แต่ว่ามันไม่มีใครใช้รุ่นนั้นกันแล้วอะนะครับ เขาใช้รุ่นใหม่ๆกันหมดแล้ว ดังนั้นก็ไม่มีปัญหากับเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ คนที่มีสเตนต์ในหลอดเลือดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในหลอดเลือดหัวใจ หลอดเลือดใหญ่ที่ไหนสักที่หนึ่งในร่างกาย พวกนี้ก็ไม่มีปัญหา คนที่มีหลอดเลือดเทียมที่เอาไว้ใช้ล้างไตก็ไม่มีปัญหา พวกนี้เข้าเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ได้ครับ อ่า ไม่มีปัญหาแต่อย่างใด แต่อย่างหนึ่งซึ่งคนอาจจะ เจอก็คือ รอยสักครับในบางคน ถ้าใครดันไปสักในที่ที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วได้โลหะหนักเข้าไปในนั้นเนี่ย ก็อาจจะทำให้มีอาการร้อนบริเวณรอยสักก็ได้ ร้อนในที่นี้ไม่ใช่หมายความว่าโอ๊ยรอยสักของข้าพเจ้ากำลังทำงานอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่ามันมันมีโลหะมันก็จะเกิดความร้อนขึ้นมาได้นะครับ ที่เมื่อกี้ทั้งหมดที่บอกว่าเรื่องโลหะพวกนี้เข้าเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ไม่เป็นไรนะครับ มันไม่ได้ทำให้เกิดอันตรายกับตัวคุณ แต่ปัญหามันจะมีอยู่ข้อหนึ่งก็คือมันจะทำให้ภาพเนี่ยไม่ค่อยชัด โดยเฉพาะสมมุติว่าคุณมีเหล็กดัดฟันอยู่ตรงบริเวณนี้แล้วคุณต้องการทำ เอ็ม อาร์ ไอ ของข้อต่อกราม temporomandibular joint หรือ ที เอ็ม เจ ถ้าคุณต้องการทำ เอ็ม อาร์ ไอ ตรงนี้เนี่ย แล้วคุณมีเหล็กดัดฟันอยู่ภาพมันอาจจะเพี้ยนนะครับทำให้เห็นบางส่วนไม่ชัดนะครับงั้นส่วนใหญ่ถ้าเราต้องทำ เอ็ม อาร์ ไอ แล้วเรามีเหล็กพวกนี้อยู่ก็แนะนำว่าเออรอไปก่อนรอให้ถอดออกมาได้ก่อนมันจะได้ทำชัดๆแต่ถ้าทำจริงๆอ่ะก็ได้แต่ภาพมันอาจจะไม่ได้คมชัดขนาดที่เราอยากจะให้มันเป็นนะครับอ่ะนี่ก็คือเรื่องราวของโลหะต่างๆแต่มันจะมีโลหะบางอย่างที่ฝังอยู่ในร่างกายเรานั่นก็คือ pacemaker ครับเครื่องกระตุกหัวใจหรือเครื่องให้จังหวะหัวใจนะครับเครื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันมีสิ่งที่คล้ายกันกับเครื่อง pacemaker หลายอย่างซึ่งผมจะพูดรวมไปหมดทุกอย่างเลยนะครับข้อแรกคือเครื่อง pacemaker ซึ่งเป็นเครื่องที่มีสายลวดเข้าไปที่หัวใจเพื่อที่จะสร้างกระแสไฟฟ้าหรือบางทีเพื่อที่จะช็อคไฟฟ้าหัวใจให้มันกลับมาเต้นปกติใหม่นะครับนี่คือหนึ่งในเครื่องนั้นอันที่สองเป็นเครื่องที่เรียกว่า Deep Brain Stimulator นะครับเอาไว้กระตุ้นสมองส่วนลึกนะครับใช้ในการรักษาพาร์กินสันนะครับหรือรักษาพวก โอ ซี ดี รักษาโรคอะไรโรคทิกส์นะครับต่างๆที่มันรักษาด้วยวิธีอื่นไม่ได้แล้วนะก็จะมีการทำแบบนี้เหมือนกันเครื่องนี้ก็จัดอยู่ในกลุ่มโลหะที่ผมจะพูดเหมือนกันนะครับอีกเครื่องนึงก็คือเครื่องที่เรียกว่า Vagus Nerve Stimulator นะครับเครื่องนี้เอาไว้กระตุ้นเส้นประสาท Vagus รักษาโรคลมชักที่มันรักษายากๆนะครับได้แบบยาวไม่อยู่ก็จะใช้เครื่องนี้นะครับล่าสุดก็มีเครื่องเรื่องเกี่ยวข้องกับการนอนกรนเอาไว้กระตุ้นเส้นประสาทของสมองคู่ที่สิบสองซึ่งเป็นเส้นประสาทลิ้นนะครับตัวนี้ก็จัดอยู่ในโลหะที่ผมจะพูดวันนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือใครที่มีปั๊มต่างๆในร่างกายนะครับเช่นอินซูลินปั๊มอ่าเนี่ยจะต้องเข้าใจเรื่องนี้ละคนที่อยู่ที่อเมริกาเนี่ยจะมีอีกคนหนึ่งคือมีคนที่มีปั๊มชนิดทางระบบประสาทเช่น baclofen ปั๊มนะครับพวกนี้จะต้องระมัดระวังเพราะไอ้พวกนี้ทั้งหมดนะครับเวลาอยู่ภายใต้สนามแม่เหล็กเข้มข้นขนาดนี้เนี่ยมันอาจจะทำงานผิดพลาดขึ้นมาได้เช่นเครื่องอาจจะโดนปิดหรือมันอาจจะไปเปิดโหมดประหลาดขึ้นมานะครับหรือมันอาจจะส่งสัญญาณผิดปกติขึ้นมานะครับเครื่องเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับถ้าเป็นรุ่นสมัยก่อนมันจะทำการเข้าเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ไม่ได้นะครับแต่เครื่องสมัยใหม่มันจะเขียนว่า เอ็ม อาร์ ไอ compatible นะครับเข้าเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ได้มีข้อยกเว้นก็คือเราไม่สามารถใช้เกินสามเทสลาได้ครับถ้าเกินสามเทสลาจะต้องมีการพิจารณาเป็นรายๆไปนะครับแล้วเครื่องพวกนี้ก่อนเข้าเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ บางทีจะต้องมีการโปรแกรมแบบปิดมันนะอย่าให้มันตอบสนองต่อคลื่นแม่เหล็กพวกนี้นะครับไม่งั้นอาจจะเกิดเรื่องขึ้นมา ดังนั้นใครที่มีเครื่องอยู่กับตัวไม่ว่าเป็นเครื่องอะไรก็แล้วแต่แล้วต้องทำ เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยจะต้องติดต่อกับคุณหมอคนที่เป็นคนใส่เครื่องของคุณเสมอให้เขาดูเลยว่าไอ้ที่คุณมีเนี่ยเข้าเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ได้ไหมถ้าได้มันจะต้องทำยังไงก่อนไหมต้องปิดเครื่องก่อนไหมต้องหยุดก่อนไหมหรืออะไรต้องโปรแกรมมันใหม่ก่อนไหมนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมันทนแรงแม่เหล็กได้เท่าไหร่ถ้าทนได้แค่สามเทสลาก็คือห้ามเกินสามเทสลาไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับถ้าจะต้องเกินนั้นอันเนี้ยเรื่องใหญ่แล้วจะต้องมานั่งคุยกันว่าเฮ้ยยังไงจะคุ้มค่าหรือเปล่านะครับ ทีนี้ถามว่าแล้วถ้าเกิดใช้เทสลาเกินมันจะเกิดอะไรขึ้น เออนะครับเช่นบอกว่าห้ามเกินสามใช่ไหมใช้มันห้าเลยเกิดอะไรขึ้น เครื่องพวกนี้นะมันไม่หลุดออกมาจากร่างกายคุณเหมือนในหนังหรอกครับแต่ปัญหาคือคุณอาจจะรู้สึกเหมือนโดนดึงบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ที่มันน่ากังวลมากกว่านั้นก็คือความร้อนที่เกิดขึ้นครับ แล้วมันไม่ได้เกิดตรงเครื่องตรงนี้หรอกแบตเตอรี่อะไรพวกนี้มันไม่เป็นไรหรอกไอ้ที่เป็นเนี่ยมันคือลวดส่วนปลายลวดนะครับลวดพวกนี้เราจะเรียกว่า lead นะครับเช่นถ้ามันไปที่หัวใจอ่ะมันก็จะมีลวดไปที่หัวใจไป deep brain stimulator ก็มีไปในสมองส่วนลึกนะครับเส้น vagus nerve ก็ไปที่เส้นประสาท vagus นะครับไปที่ลิ้นก็เส้นประสาทลิ้นตรงปลายเนี่ยจะมีโลหะอยู่อย่างหนึ่งไอ้โลหะเนี่ยมันร้อนได้ แล้วถ้ามันร้อนเนี่ยคุณคิดดูเกิดอะไรขึ้น มันไปตรงไหนตรงนั้นอาจจะไหม้ได้ นะครับเช่นเกิดรอยไหม้ในหัวใจรอยไหม้เส้นประสาทรอยไหม้ในสมองซึ่งแต่ละที่มันอันตรายล้วนๆอ่ะไม่มีใครให้มันไหม้หรอกดังนั้นเนี่ยเราจะไม่ให้เทสลาเกิน นะครับถ้าไม่มีการยกเว้นแล้วก็วิเคราะห์แบบอย่างดีจริงๆจากหมอคนที่เป็นคนใส่แล้วก็จากคนที่เขาเชี่ยวชาญ เอ็ม อาร์ ไอ จริงๆว่าทำได้นะครับ งั้นพวกนี้ก็ต้องระมัดระวังเพราะถ้ามันร้อนเป็นไงเป็นแผลตามพวกนั้นหรือบางทีมันทะลุเข้าไปเออแย่เลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าใครมีเครื่องมือทางการแพทย์อยู่ในร่างกายไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีแบตเตอรี่มันทำงานได้คุณต้องปรึกษาคุณหมอที่เป็นคนใส่เข้าไปเสมอนะครับเสมอถ้าจะต้องทำ เอ็ม อาร์ ไอ นะ อ่า อันนี้ทุกคนก็คงจะเข้าใจแล้วนะว่าโลหะประเภทไหนที่ต้องระมัดระวังเวลาเข้าเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ เครื่องอะไรที่เข้าได้นะครับโลหะอะไรที่เอาเข้าไปได้โดยที่ไม่มีปัญหา ต่อมาสิ่งที่มีคำถามเกี่ยวข้องกับ เอ็ม อาร์ ไอ บ่อยๆก็คือว่าเออแล้วฉีดสีอะ ต้องบอกอย่างนี้ครับสีของ เอ็ม อาร์ ไอ กับสีของ ซี ที scan เนี่ยไม่เหมือนกันคนละสีกันเลยนะคนละประเภทนะแล้วสีที่ว่านี้ก็ไม่ใช่ว่าอ๋อเรามาดูอ๋อสีแดงสีเขียวสีเหลืองสีอะไรพวกนี้มันเป็นใสๆแต่ว่ามันจะมีคุณสมบัติที่เหมาะสมกับเครื่องต่างๆนะครับ ถ้าเป็น เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยก็จะเป็นคุณสมบัติที่มีความเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรียกว่า ferromagnetic นะครับอ่าพวกนี้ก็จะเป็นตัวที่ตอบสนองต่อคลื่นแม่เหล็กที่เครื่องมันทำให้ในลักษณะเฉพาะตัวเพื่อที่จะให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้น ถามว่าไอ้สีพวกนี้ฉีดเข้าไปทำไมไม่ฉีดได้ไหมนะครับเพราะบางคนก็กลัวว่าเอ๊ะฉีดสี เอ็ม อาร์ ไอ ฉีดสี ซี ที scan เนี่ยมันอันตรายมันน่ากลัวมันมีปัญหาอะไรต้องบอกอีกครับเราฉีดสีเพื่อจะให้ภาพบางภาพเนี่ยมันคมชัดมากขึ้นเพื่อที่จะบอกให้ได้ว่าไอ้สิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ นะครับถ้าสมมุติว่าหมอเขาบอกว่าจำเป็นต้องฉีดสีเพื่อให้เห็นตรงนั้นตรงนี้แล้วคุณไม่ทำถามว่าเกิดอะไรขึ้น คุณก็จะได้ภาพออกมาเหมือนกันครับแต่ภาพนั้นก็จะตอบอะไรคุณไม่ได้ เช่นบางทีสมมุติผมต้องการดูมะเร็งปอดนะครับผมก็อยากจะฉีดสีเพื่อจะดูเส้นเลือดรอบๆแล้วก็ดูว่าบริเวณที่ใกล้เส้นเลือดเนี่ยมีต่อมน้ำเหลืองอันไหนเป็นโตบ้างเพราะว่าบางทีต่อมน้ำเหลืองเนี่ย มันลักษณะของมันนะครับถ้าอยู่ใกล้เส้นเลือดอ่ะมันจะเหมือนเส้นเลือดเราแยกขอบเขตกันไม่ออกเลยว่าตรงไหนต่อมน้ำเหลืองตรงไหนเป็นเส้นเลือดกันแน่ ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณไม่ฉีดสีคุณบอกไม่ได้ว่าต่อมน้ำเหลืองมันโตมากน้อยแค่ไหนยกเว้นว่าถ้ามันโตมากจริงๆอันนี้เราก็เห็นแต่ถ้ามันโตแบบนิดๆหน่อยๆเนี่ยเราอาจจะบอกไม่ได้ก็ได้ นะครับแล้วถ้าเกิดตรงไหนมีเส้นเลือดผิดปกติไปที่มะเร็งเราก็มองไม่เห็นเหมือนกันนะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มีความจำเป็นนะครับถ้าเกิดว่าคุณหมอเขาบอกให้ฉีดสีไม่ว่าจะเป็น เอ็ม อาร์ ไอ หรือ ซี ที Scan แล้วคุณกังวลนะครับว่าจะฉีดสีแล้วไตวายไหมเดี๋ยวคลื่นไส้อาเจียนเดี๋ยวแพ้สีหรืออะไรไหมนะครับคุณสอบถามคุณหมอเขาเลยว่าเขาทำทำไมนะครับถ้าทำแล้วมันมีเหตุผลผมแนะนำว่าให้ทำเพราะถ้าเกิดว่าคุณไม่ยอมทำภาพที่ได้ออกมาเนี่ยมันตอบอะไรคุณไม่ได้สุดท้ายคุณก็เหมือนกับทำฟรีๆไปนั่นแหละนะครับอ่าแล้วสำหรับคนที่แพ้สารทึบรังสีตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับมันมีวิธีในการแก้นะอย่าง ซี ที Scan บางคนก็บอกว่าเอาแล้วฉันแพ้อาหารทะเลแพ้ไอโอดีนพวกนี้ทำได้ไหมทำได้ครับหรือต่อให้แพ้ตัวสารทึบรังสีตรงๆเคยมีปัญหามาก่อนก็ทำได้มันมีวิธีครับอ่าเราจะมีการให้สเตียรอยด์ให้ยาแก้แพ้ต่างๆก่อนหน้านั้นซึ่งคุณจะต้องบอกหมอเพราะมันมีวิธีสามารถทำได้อยู่ดีไม่ได้อันตรายอะไรขนาดนั้นนะครับแต่คนที่มีโรคไตโรคไทรอยด์อันนี้อาจจะต้องมีการปรึกษาคุณหมอคนนิดหนึ่งในกรณีของ ซี ที Scan นะแต่ถ้าเป็น เอ็ม อาร์ ไอ สีของ เอ็ม อาร์ ไอ มันจะเรียกว่าแกดโดลิเนียมแล้วสีตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะต้องมีความระมัดระวังในคนที่เป็นโรคไตโดยเฉพาะไตระยะสุดท้ายหรือคนที่ล้างไตหรือคนที่กำลังมีไตวายรุนแรงอยู่นะครับเพราะว่าตัวนี้มันอาจจะทำให้เกิดภาวะหนึ่งที่เรียกว่า เอ็น เอส เอฟ Nephrogenic Systemic Fibrosis ได้นะครับก็คือเป็นการเกิดความเป็นหนังแข็งหลายๆที่ขึ้นมาแล้วตรงนี้มันแก้ไม่ได้นะครับแต่เดี๋ยวนี้สีรุ่นใหม่ๆก็จะไม่ค่อยเกิดปัญหานี้แล้วนะครับดังนั้นถ้าใครมีปัญหาโรคไตอะไรพวกนี้ก็จะมีการให้คุยกับคุณหมอรังสีวิทยานะครับที่เขาเชี่ยวชาญทางด้าน เอ็ม อาร์ ไอ เขาก็จะเลือกตัวสารรังสีพวกนี้นะครับเป็นเป็นสีพวกนี้ที่เป็นสีที่ไม่เกิดปัญหาขึ้นมาได้นะครับอ่ะโอเคทั้งนั้นเดี๋ยวยังไงผมคิดว่าข่าวข่าวนี้ก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยมีความตื่นตัวนะครับแล้วก็ถ้าเจ้าหน้าที่เขาพูดอะไรตรงไหนเป็นสถานที่หวงห้ามในห้อง เอ็ม อาร์ ไอ ก็อย่าได้เข้าไปใกล้นะครับอย่าได้ริอาจเพราะมันอาจจะเกิดอันตรายแบบนี้ได้แล้วต้องบอกว่า การเสียชีวิตเพราะเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เคยมีคนเสียชีวิตเหมือนกัน เพราะว่าเอาถังออกซิเจนเข้าไปนะครับ แล้วก็โดนอัดก๊อปปี้นะครับ เครื่องช่วยหายใจก็ต้องเป็นเครื่องช่วยหายใจชนิดพิเศษนะครับ ไม่สามารถเอาเข้าใกล้ได้แล้วจริงๆเนี่ยเครื่องพวกนี้จะต้องเอามาวางไว้ในห้องข้างนอก เป็นห้องพิเศษแล้วก็ต่อสาย เข้าไปในห้องนะครับ ถ้าใครที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะ มันจะต้องเอาเครื่องไว้ข้างนอกแล้วต่อสายยาวๆเข้าไปในห้องเพื่อที่จะให้มันพ้นตัวสนามแม่เหล็ก มันจะได้ไม่มีปัญหากับตัวเครื่อง ไม่งั้นตัวเครื่องก็จะโดนดูดเข้าไปด้วย แล้วก็เกิดอันตรายได้นะครับ โอเค วันนี้ผมก็คิดว่าน่าจะให้ความรู้กับหลายๆคน อ่า อย่างเยอะพอสมควรนะครับ ไม่ว่า เอ็ม อาร์ ไอ ทำไปทำไม มันมีชนิดอะไรเป็นพิเศษไหมนะครับ แต่นอกเหนือจากนี้ยังมีโปรโตคอลของ เอ็ม อาร์ ไอ พิเศษอีกหลากหลายอย่างเลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ เพราะว่าแต่ละแบบเนี่ยมันก็ใช้ในการดูของที่ไม่เหมือนกัน ดังนั้น เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยมันมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ แล้วก็เราทำแต่ละอย่างเนี่ยจะไม่ใช่ เอ็ม อาร์ ไอ ที่เหมือนกันนะครับ มันก็จะขึ้นอยู่กับเราต้องการดูอะไร ที่สำคัญมันไม่ได้สามารถใช้ได้กับทุกอย่างนะครับ เช่นถ้าเป็นในปอดเนี่ยการทำ ซี ที scan เนี่ยจะดีกว่า เอ็ม อาร์ ไอ เยอะนะครับ เพราะว่ามันเห็นภาพได้เร็วกว่าแล้วก็ชัดกว่า เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยมันใช้เวลานานกว่าคุณจะเห็นภาพเนี่ยคุณหายใจไปหลายครั้งนะครับ มันทำให้ภาพมันเบลอแล้วคุณก็อาจจะมองไม่เห็นอะไรนะครับ แต่ก็จะมีที่ใช้ในบางกรณีเหมือนกัน เช่นดูหัวใจดูอะไรพวกนี้นะครับ อ่ะ วันนี้ผมก็เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครสงสัยอะไรก็สอบถามมาได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นโรคเกี่ยวข้องกับตัวคุณเอง แนะนำว่าคุยกับคุณหมอที่เขาเป็นคนตรวจคุณจะดีที่สุดจะได้รู้ว่าเขาทำ เอ็ม อาร์ ไอ หรือ ซี ที scan จะฉีดสีไม่ฉีดสีเขาทำไปทำไมนะครับ แล้วจะตอบอะไรคุณได้บ้างนะครับ โอเค วันนี้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ